ใช่
สำหรับวันนี้เทรนด์ Twitter ขึ้นเทรนด์ด้วยสำหรับไปรษณีย์รักถึงหยิ่นวอร์
อ๋อ
เราสองคนได้เข้าไปอ่านบ้างไหมครับ
อ่านครับแต่ว่าขึ้นเทรนเช้ามากผมยังไม่ตื่นเลย <chuckles> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังคิดถึงเราอยู่เพราะว่าเราห่างหายจากการ
เล่นทวิตไปพักหนึ่งทุกๆคนก็พักกันหมดอะไรเงี้ย
เล่นทวิตมา พักหนึ่งครับ ใช่แล้วทุกๆคนเหมือนอัดอั้นกันมากครับก็เลยปล่อยมาเต็มที่ก็ได้อ่านอะไรที่มัน
ใช่ๆ
สร้างกำลังใจ ในการ
เห็นถึงความคิดถึงแหละเนาะแบบว่า
ใช่ๆๆ
พลังของทุกคนดูคิดถึงเราก็
ใช่ก็
จริงแหละมันไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะมีคนมารักเราแบบนี้
ครับ
ยินดีมากๆแล้วก็มีความสุข
ขอบคุณมากนะครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมครับ
ก็อยากขอบคุณเหมือนเดิมอะครับขอบคุณที่แบบอยู่กับเราตลอดไม่ว่าจะผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับเราตลอดก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทำให้เรามีค่าขึ้นเพราะว่าเราก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
ให้เขาได้เช่นกันนะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ก็
สำหรับเรื่องซีรีส์กลรักรุ่นพี่ซึ่งก็จะมีภาคต่อเนาะเป็นเรื่องราวเต็มของคู่เราแล้วตอนนี้มีการถ่ายทำไปถึงไหนแล้วบ้างครับ
ยัง
จะ on air ปีหน้า
on air ใช่ปีหน้าครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายครับ
อา อ๋อยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้เริ่มเลยเนาะ
ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการถ่ายเลยครับใช่
อย่างวอเองตอนนี้ก็มีเพลงปล่อยออกมา
ครับ
กับกลัฟใช่ไหมครับ
ใช่
กระแสตอบรับดีมากเลย
โอ้ยดีมากครับแล้วก็เราเพิ่งได้ดู
เป็นยังไงบ้างครับ
teaser MV เมื่อวานใช่ก็น่ารักดีครับแล้วก็โทนสีอะไรเนี่ยชอบมากชอบมากครับ
เป็นยังไงบ้างการร่วมงานกับกลัฟ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ก็สนุกดีครับแต่ว่า อาจจะ <chuckles> ก็แต่ก็สนุกครับกลัฟมันเป็นคนน่ารักนิ่งๆอะครับแล้ว วันนี้เขาหลุดโป๊ยังนะยังใช่ไหม
ยัง
ยังนะโอเค
ยัง
รออดทนนะครับกลัฟอย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับ <chuckles>
เหมือนจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไหมอ่ะ
หือ
มีอะไรเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษใน teaser ที่ปล่อยออกมาไหม
เซอร์ไพรส์ผมเลย เดี๋ยวเป็นการ spoil มันเซอร์ไพรส์มากแล้วก็พล็อตเรื่องมันดีมากผมได้ยินแล้วก็ลองถ่ายดูมัน รู้สึกน่ารักน่ารักมากครับ
หยิ่นล่ะครับมีได้ดูผลงานของวอร์บ้างหรือยังครับ
ผลงานเพลงอะนะครับ
ใช่ครับ
มีดูอยู่เพราะว่าก็ไป retweet อยู่นะ
เป็นยังไงบ้าง เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
น่ารักดีนะไอ้ช็อตที่แบบ ทั้งคู่เลยต่างคนต่างแบบเหมือนสติหลุดแล้วแบบเทคนหนึ่งเทนมคนหนึ่งเทคอนเฟกใช่ไหม ก็ดูแบบว่า เออมุมเด็กๆแบบ puppy อะเออมันก็น่ารักนะทั้งสองคนเลยใช่
เมื่อยไหมครับ
อะไรที่ว่าน่ารักคะใน
ช่วยไหม
MV อะไรที่ว่าน่ารัก
คือ acting อ่ะคือการกระทำ acting มันดูน่ารักไปหมดเลยแบบว่า มันเหมือนเราได้เห็นในหนังหลายๆเรื่องนะแบบว่าเวลาที่คิดอะไรไปเรื่อยแล้วแบบ จะดูโก๊ะใช่ไหมทั้งแบบเทนมหรือเทคอนเฟกที่มันหกอ่ะแล้วเอามาใช้ใน MV แล้ว กับชื่อเพลงอ่ะเออมันก็ดูตอบโจทย์แล้วยิ่งเป็นเขาที่ดูแบบ น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเออ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
แฟนผมพายเนาะ
แล้วเจอยังคะ
ไหนอะ <laughs> น่าจะเจอพร้อมเพลงเขาปล่อยแหละ
เนาะ
ก็ฝากถึงผลงานให้
ฝากผลงานช่วงนี้หน่อยครับ
ผลงานช่วงนี้ที่กำลังจะมีครับก็จะมีรอติดตามซีรีส์เต็มของพวกเรานะครับกลรักรุ่นพี่แล้วก็ยังมีรายการที่จะออก
เป็นรายการคู่
ปีหน้าใช่ครับเป็นรายการคู่ของพวกเรานะครับก็ชื่อ WXY ครับผม
WXY ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
มีโปรเจกต์ผมเอาไหม โปรเจกต์สอบผมอะ
เอาดิ
เอาไหมฮะ
ได้นะฝากไว้เลยฝากเลย
ฝากได้ไหม ฝากโปรเจกต์จบผมด้วย <laughs> คืออะไรเนี่ย
คือฝากแล้วได้อะไรมีส่วนได้ไหม
ไม่รู้ เราไปสัมภาษณ์อาจารย์ในทีนึง
เอา
ไปกดดันแบบว่าให้น้องจบสักทีอะไร
นักข่าวไป
อาจารย์ให้น้องจบได้แล้วน้องได้ทำงาน
อ่ะพูดถึงซีรีส์ตัวเต็มของกลรักรุ่นพี่ออกมาแล้วประกาศแล้วมันต่างจาก4 EP แรกยังไงบ้างที่เราได้ฟัง
เยอะอยู่ครับเพราะว่า4 EP แรกเนี่ย มันเป็นตอนที่สั้นมากแล้วไทม์ไลน์เรื่องจริงๆอ่ะมันระยะเวลาในเรื่องเขานะมันโทษ <laughs> เป็นปีๆอยู่นะใช่ไหมแบบข้ามมาหลายเดือนแต่ว่าพอซีรีส์อ่ะอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วแบบมันไม่ค่อยเห็นเรื่องราวของตัวละครเท่าไหร่ใช่
ใช่ๆเป็นปี ก็สิ่งที่ได้เห็นเลยก็นั่นแหละครับรายละเอียดที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่องราวคนจะได้ดูแล้วก็ได้เข้าใจบริบทต่างๆที่ว่า4 EP ก่อนไม่มีอะครับแล้วที่พี่นิวบอกว่า จะพยายามทำให้เหมือนนิยายที่สุดก็คือเขาจะอาจจะไปถ่ายสถานที่เกิดที่เป็นเรื่องจริงก็คือขอนแก่นใช่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คนดูอินที่สุดอะครับ
อืม
ก็เรียกว่าจะละเอียดขึ้นดีกว่า4เวอร์ชันแรก
ใช่ ใช่ครับ
แรกนะอ่ะแล้วอันนี้จะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างในส่วนของเราคะการแสดงของเรา
ก็ต้อง เวิร์กช็อปอะครับแล้วก็ต้องลองอ่าน character นี้ดูอย่างละเอียดแล้วก็ผมอาจจะเปลี่ยนทั้ง ภายในให้มันละเอียดขึ้นกว่า4 EP ก่อนครับแล้วก็ทั้งบุคลิกภายนอกทั้ง การแต่งตัวผมอาจจะลองดีไซน์ดูอย่างเช่นเรื่องทรงผมอย่างเงี้ยครับ ใช่ลองดูแล้ว เห็นหลายคนบอกอยากให้กลับมาทรงเดิมก็อันนั้นก็เห็นด้วยเพราะว่ามันออกมามันดูอาจจะแก่เกินไปของ
กลับไปทรงเดิม เท่ไปเท่ไป
มาสะ ใช่เราต้องไปตีความใหม่ไปเรื่อยๆครับว่าตัวละครมันควรเป็นลักษณะไหน
มันต้องมีการปรับจูนอะไรกันเพิ่มได้ไหมในส่วนของตัวละครคู่เรา
ก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องทำให้มันดีขึ้น ใช่เราตอน
อันนี้ on air เมื่อไหร่อะไรยังไงแล้ว
คือเรื่องวันเนี่ยเรา ไม่ทราบที่แน่ชัดเลยแต่ว่าแค่แผนที่เขาวางไว้มันจะอยู่ที่เดือน4เดือน5ของปีหน้าแต่ว่าอะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้ก็เลยยังไม่กล้าระบุวันไว้ครับผม
แฟนๆติดตามเนาะ
ก็คอยติดตามไว้ครับ
อ่ะโอเคจ้า อ่ะ insert นิดนึง insert นิดนึง ก็ไม่ เล่นงานเล่นงาน